สวัสดีครับ พบกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 16 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้ผักกาดหอมเนี่ยหยิบยกเอาเรื่องของ พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทย การเคลื่อนไหวของณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มการเมือง2กลุ่มนี้ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมองในภาพรวมน่าจะมีความสัมพันธ์กัน แต่ผักกาดหอมบอกว่าอาจจะเป็นภัยคุกคามซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ หัวข้อที่ผักกาดหอมให้วันนี้ครับคือก้าวไกลภัยคุกคามเพื่อไทย เริ่มต้นอย่างนี้ครับ เด็ดจริงๆครับครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยนะครับได้แต่ตัวดีๆไปทั้งนั้นแหละครับล่าสุด ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อกลับบ้านเก่า อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยมีตำแหน่งเป็นประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมนะครับได้ทำพิธีมอบตำแหน่งผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยให้กับณัฐวุฒิ เห็นด้วยครับ เหมาะสมดีครับ เพราะว่าน่าจะสร้างประโยชน์ให้กับระบอบทักษิณได้มากโขทีเดียวนะครับ กำลังคิดอยู่ว่าณัฐวุฒิ ซึ่งเป็นเจ้าของวลีอมตะที่บอกว่าเผาไปเลยครับพี่น้องผมรับผิดชอบเองเนี่ย ณัฐวุฒินี่คือหนึ่งในนวัตกรรมของพรรคเพื่อไทย ใช่หรือเปล่า เพราะว่าครอบครัวเพื่อไทยก็คือนวัตกรรมทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยนะครับ อุ๊งอิ๊งเองก็เป็นหุ่นเชิด คือเจ้าของนวัตกรรมที่ว่านี้เพราะฉะนั้นณัฐวุฒิเองเนี่ยก็น่าจะเป็นผลิตผล เหมือนกัน แต่เอาละครับจะเป็นอะไรก็ตามทีเนี่ยแต่นี่คือแผนในบันไดหลายขั้นที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยวางเอาไว้และพวกเขากำลังจะปีนขึ้นไปเรื่อยๆการกลับมาในฐานะผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยมีวินัยทางการเมืองนั่นก็คือการกวาดต้อนคนเสื้อแดงที่กระจัดกระจายเนี่ยให้กลับพรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่ง บุคคลที่จะทำอย่างนี้ได้เนี่ยก็ต้องมีบารมีพอต่อคนเสื้อแดงเรียกว่าพอสมควรทีเดียวนะครับ แล้วณัฐวุฒินี่ก็ใช่เลยครับ เอาละครับครอบครัวนี้ก็คงจะกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นการรวบรวมคนเสื้อแดงครั้งใหญ่ ในรอบหลายปีเลยทีเดียวนะครับ แต่คงจะมีคนเสื้อแดงบางส่วนเหมือนกันที่ขอผ่านเพราะว่าเหตุปัจจัยทางการเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว มีตัวเลือกที่ดีกว่าตอบสนองความต้องการได้มากกว่า ตัดเสื้อแดงที่ติดสอยห้อยตามจตุพรพรหมพันธ์ออกไปนะครับเพราะว่าเสื้อแดงกลุ่มนี้เนี่ยเขามีทางเดินของตัวเองอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วครับ ก็ยังมีเสื้อแดงอีกจำนวนมากทีเดียวนะครับที่ชื่นชอบพรรคก้าวไกลชื่นชอบคณะก้าวหน้าเพราะว่ามีความชัดเจนเรื่องการยกเลิกมาตรา112และการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์กลุ่มนี้เนี่ยนะครับ ต่อให้ทักษิณเนี่ยเรียกกลับมาก็จะได้รับคำตอบว่า no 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 เพราะฉะนั้นการใช้งานณัฐวุฒิในครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าทักษิณประเมินแล้วนะครับว่าถ้าหากว่า ไม่ตัดไฟแต่ต้นลมเนี่ยพรรคก้าวไกลก็จะกลายเป็นก้างชิ้นใหญ่ที่พร้อมจะตำคอได้ทุกเวลาเหมือนกัน ใช่ครับนี่แหละครับคือแผนในการสกัดกั้นการโตแบบก้าวกระโดดของพรรคก้าวไกลที่ใช้ฐานมวลชนร่วมกับพรรคเพื่อไทย ก้าวไกลเนี่ยโตมากเท่าไหร่เพื่อไทยก็จะเล็กลงไปเท่านั้นแหละครับกลับกันครับถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยสามารถที่จะกลับมายิ่งใหญ่แลนด์สไลด์ได้อีกครั้งนึงเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการคุมกำเนิดพรรคก้าวไกลไปในตัวด้วยนะครับ ทีนี้คำถามคือว่าแล้วคนเสื้อแดงเนี่ยเขารู้แผนการนี้หรือเปล่าล่ะครับ เอาอย่างนี้ครับมีการแสดงความเห็นกันในโซเชียลเนี่ยเยอะเหลือเกินนะครับแน่นอนครับก็มีทั้งบวกและก็ลบสำหรับพรรคเพื่อไทยเขานะครับแต่ว่าที่พอจะอ้างอิงได้เนี่ยก็มีเพจ Facebook ของผู้ที่ใช้ชื่อว่าฟอร์ดเส้นทางสีแดงของนายอนุรักษ์ เจนตวนิชซึ่งเป็นแกนนำคนเสื้อแดงระดับที่ถัดลงมาจากณัฐวุฒิเขานะครับ เพจนี้บอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าปลายปีที่แล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยได้เปิดตัวแคมเปญครอบครัวเพื่อไทย แล้วก็ตั้งอุ๊งอิ๊งบุตรสาวคุณทักษิณเนี่ยเป็นหัวหน้าจัดงานใหญ่ที่อุดรธานีแล้วก็มีโมเมนต์ที่คุณหมอชลน่านเนี่ยโค้งคำนับบนโพเดียมอย่างสวยหรูไม่ต่างอะไรจากบอยนั่นแหละครับ คิดนโยบายแจกผ้าอนามัยฟรีกีดกันคนที่ไม่ใช่พรรคพวกของตัวเองเนี่ยออกนอกพรรคไปเราก็รับเอาอดีตสสงูเห่าอย่างนายบุญจงเนี่ยกลับเข้ามาในพรรคเป็นนักมวยก็ชกสเปสปะโดนคนเสื้อแดงด่ากันเปิงแล้วครับ ผมเคยวิเคราะห์ผมในที่นี้เนี่ยหมายถึงฟอร์ดเนี่ยนะครับผมเคยวิเคราะห์ว่าคนเสื้อแดงเนี่ยอยู่ได้โดยที่ไม่มีพรรคเพื่อไทยแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกครับถ้าหากว่าไม่มีคนเสื้อแดงและมันก็คือความจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้นะครับ วันนี้มีข่าวว่าพรรคเพื่อไทยเตรียมตั้งแกนนำนปช.อย่างณัฐวุฒิเนี่ยเป็นผู้อำนวยการโครงการครอบครัวหมายที่จะดึงมวลชนคนเสื้อแดงกลับพรรคเพื่อไทย ก็มีมิตรสหายถามไถ่กันมาทางไลน์ว่าคิดยังไง ผมก็ตอบอย่างไม่ต้องคิดว่าไม่มีผลอะไรแล้วครับ แน่นอนครับเป็นเรื่องที่ดีที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเปิดพื้นที่ให้แกนนำคนเสื้อแดงอย่างณัฐวุฒิเนี่ยได้กลับเข้ามามีบทบาทในพรรคนะครับแต่ด้วยความเคารพแนวร่วมทุกท่านนะครับ แต่ผมไม่คิดหรอกครับว่าจะมีผลทำให้คนเสื้อแดงกลุ่มหัวก้าวหน้าที่ไปสนับสนุนพรรคก้าวไกลเนี่ยหันกลับมาสนับสนุนพรรคเพื่อไทย คนเสื้อแดงเนี่ยก็ผ่านการต่อสู้มานับทศวรรษแล้วนะครับกว่าครึ่งเนี่ยได้พัฒนาเป็นคนเสื้อแดงกลุ่มหัวก้าวหน้า คำว่าคนเสื้อแดงหัวก้าวหน้าเนี่ยไม่ได้หมายถึงคนเสื้อแดงที่มีการศึกษาสูงหรือว่ามีฐานะร่ำรวยหรือว่าเป็นคนชั้นกลางขึ้นไปไม่ใช่นะครับแต่คนเสื้อแดงหัวก้าวหน้าเนี่ยอาจจะอยู่ชนบทก็ได้บ้านนอกตามไร่นาป่าเขาก็ได้ คนเสื้อแดงหัวก้าวหน้าอาจจะเป็นคนยากจนหาเช้ากินค่ำแต่พวกเขาเนี่ยติดตามการเมืองมานานจนเข้าใจแล้วว่าตราบใดที่ยังไม่มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์และแก้ไขมาตรา 112 อันเป็นเครื่องหมาย ถึงความเท่าเทียมของมนุษย์เนี่ยตราบนั้นประชาธิปไตยก็ยังจะไม่มีการพัฒนา ต่อให้พรรคไหนเข้ามาบริหารบ้านเมืองก็จะถูกทหารปฏิวัติถูกศาลรัฐธรรมนูญขับไล่นายกที่ชนะการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นการจะดึงมวลชนแดงก้าวหน้าให้กลับมาเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายให้เกิดแลนด์สไลด์เนี่ยพรรคเพื่อไทยจะต้องมีความชัดเจนใน2เรื่องนี้ก่อนไม่เช่นนั้นจะดึงใครกลับบ้านก็ไร้ความหมายครับ พรรคเพื่อไทยต้องเสนอแก้กฎหมายมาตรา 112 และปฏิรูปสถาบันเท่านั้นจึงจะเกิดแลนด์สไลด์ แล้วก็เครื่องหมายแฮชแท็กอีกตัวหนึ่งบอกว่าการยอมรับความจริงเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้นี่แหละครับ ผักกาดหอมบอกว่านี่คือมรดกที่ทักษิณเนี่ยสร้างขึ้นเอาไว้แล้วก็กำลังจะย้อนกลับไปเล่นงานระบอบทักษิณเอง กรณีมาตรา 112 เนี่ยกลายเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าและก็คายไม่ออกของทักษิณนะครับเพราะว่าอดีตตอนนี้กำลังตามไล่ล่าและอนาคตเนี่ยกำลังรุมขย่ำกันอยู่ วิบากกรรมที่ทักษิณสร้างเอาไว้เมื่อครั้งที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี จนกระทั่ง นำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ว่าตีตนเสมอเจ้า ตรงนี้แหละครับได้ทำให้คนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งเนี่ยยอมรับนะครับยอมรับทักษิณว่าเป็นผู้ที่จะมาเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง แต่พอคืนวันผ่านไปปรากฏว่าคนเสื้อแดงกลุ่มนี้เนี่ย ก็ชักจะมองเห็นว่าทักษิณเนี่ยเริ่มที่จะโลเลวันหนึ่งก็บอกว่ามาตรา 112 เนี่ยต้องแก้ไขเพราะว่าโทษมันหนักเกินไป แต่พออีกวันหนึ่งก็บอกว่ามาตรา 112 เนี่ยไม่ใช่ปัญหาครับปัญหามาจากคนไม่ใช่กฎหมาย นี่แหละครับมวลชนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็เลยมองไปที่ตัวเลือกที่ดีกว่านั่นก็คือพรรคก้าวไกลแล้วก็คณะก้าวหน้านั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมที่จะกวาดต้อนคนเสื้อแดงกลับรังของพรรคเพื่อไทยมันจึงมีสาเหตุมาจากพรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้าคือภัยคุกคามที่ต้องตัดไฟแต่ต้นลมนั่นเองส่วนจะสำเร็จหรือไม่เนี่ยณัฐวุฒิในฐานะผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยก็พอจะช่วยได้บ้างนะครับแต่ว่าไม่มากหรอกครับ ถ้าจะให้ได้ผลจริงๆเนี่ยอุ๊งอิ๊งในฐานะที่เป็นหุ่นเชิดของพ่อบังเกิดเกล้าเนี่ยต้องประกาศท่าทีเอาให้ชัดวัดกับพรรคก้าวไกลแล้วก็คณะก้าวหน้าไปเลยนะครับว่าจะเอาหรือไม่เอายกเลิกมาตรา 112 เอาให้ชัดบรรจุปฏิรูปสถาบันเป็นนโยบายของพรรคเอาหรือไม่ถ้าไม่ พรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้าเนี่ยก็คือศัตรูสำคัญในสนามเลือกตั้งอย่างแน่นอนนะครับนี่แหละครับ ผักกาดหอมสรุปอย่างนี้ครับบอกว่านี่แหละครับคือศึกชิงแดงล้มเจ้าที่ระบอบทักษิณเนี่ยสร้างขึ้นมานั่นแหละครับ